ติดชีวิตยายนะครับ ผลไม้ออนไลน์เสร็จนะครับ เราก็จะพายายไปอาบน้ำนะครับ ไปแช่น้ำเย็นๆกันครับ นี่ครับผม กินน้ำก่อนนะครับ ก่อนจะไปแช่น้ำนะครับ พาคุณยายกินน้ำครับ ผลไม้ออนไลน์เสร็จก็ จะพายายไปแช่น้ำนะครับ แวะกินน้ำก่อนนะครับ นี่พ่อควานนะครับ ผลไม้ เดี๋ยวจะไปแช่น้ำกันนะครับ ไปอาบน้ำกัน แดดร้อนๆครับ นี่นะครับ พ่อควานเดินไม่ไหวนะครับ ก็จะขี่มอเตอร์ไซค์พายายไปนะครับ บ่อน้ำก็จะอยู่นู่นนะครับ บ่อน้ำ ตรงต้นไม้นู่นนะครับ บ่อน้ำอยู่นู่นครับ ไปกันเลยครับ ไปเลยยายไปอาบน้ำกัน ยายแสงเดือนไปอาบน้ำนะครับ ไปเลยครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ครับ มาถึงบ่อกันแล้วนะครับ นี่บ่ออาบน้ำยายครับ พายายลงอาบน้ำกันครับ มาดูยายจะลงอาบน้ำหรือแค่เดินผ่านนะครับ กับอากาศร้อนๆนะครับวันนี้ นี่ ลงแล้วครับ อากาศร้อนๆนะครับ ยายแสงเดือนครับ ทานผลไม้เสร็จนะครับ ผลไม้ออนไลน์นะครับ เสร็จก็มาแช่น้ำนะครับ อาบน้ำเย็นๆนะครับ คุณยายครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ขอบคุณน้าๆนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ขอบคุณกำลังใจทุกคนนะครับ ที่เข้ามาอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ยายแสงเดือนวันนี้ขอบคุณมากๆครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ดูยายเล่นน้ำกันครับ อาบน้ำ แช่น้ำแล้วมุดลงเลยยายแล้วมุดลง มุด เย็นไหมยายเย็นไหม มุดลง มุดลง ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ลง ลงเดิน เดินเลย เดิน
ยายนี่ขี้เกียจมุดน้ำนะครับ
เดินมือ ลง เดิน เดิน
ขึ้นเลยทีนี้ พอนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับ ขอบคุณน้าๆขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ยายแสงเดือนนะครับ ที่ยังเอ็นดูยายนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับผม